ผมซื้อที่ตรงนี้เพื่อที่จะสร้างนะครับ สร้างวิหารพระแม่กวนอิมนะครับสร้างโรงเจเกิดขึ้นนะครับณสถานที่ตรงนี้ เพื่อสร้างมหาทานบารมีนะครับช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องนะครับในช่วง ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเราตั้งใจทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าใครก็ตามนะมีไม่มี นะครับศาสนาเชื้อชาติใดๆก็ตามนะครับถ้าต้องการทานข้าวก็จะได้ มาพบกันนะครับอาทิตย์ละครั้งนะครับถือว่าเราเป็นญาติพี่น้องกันนะครับเราก็ทำตามที่เราทำได้นะครับ นะครับมาเลี้ยงนะครับรวมถึงคุณซุยนะครับ ลงสีคุณซุยนะครับได้เอาข้าวมาให้เรานะครับ แล้วก็ จะมีสายบุญนะครับนำอาหารต่างๆมานะครับมาเรียนเชิญครับมานะครับเรียนเชิญนะ เรียนเชิญนะครับข้าวร้อนๆเนาะวันนี้เป็นวันแรกนะครับซึ่งวันที่ เอ่อสิบหกที่ผ่านมานะครับที่ผมจัดงานประจำปีบ้านจิตธรรมดีนะครับก็ได้มีการเชิญเลยนะได้มีการแจกข้าวสารที่นี่นะครับซึ่งที่ผ่านมา <coughs> เราได้แจกข้าวสารแจกอาหารต่างๆนะครับให้ท่านรองนายกเนี่ยไปแจกแก่ ชาวบ้านชุมชนของเรานะครับเรียนเชิญนะ ผมตั้งใจจะจัดอย่างเงี้ยอาทิตย์ละครั้งนะ ลูกๆน้องๆนะครับคือช่วยเหลือสังคมศาสนานะครับตามแนวทางของที่ผมตั้งใจไว้ตามแนวทางของการก่อตั้งมูลนิธินะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้โรงทานมหาวิหารบ้านจิตธรรมดีนะคะ ยินดีที่จะหุงข้าวนะคะ ที่หอมกรุ่นอร่อยนุ่มนะคะ เพื่อให้ทุกๆท่านนะคะ ได้เข้ามาทานที่โรงทานแห่งนี้นะคะ ดูข้าวของเราสิคะ นุ่มหอมละมุนมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณเฮียกวีวัฒน์คุณฉุยนะคะ เค เอส นะคะ ที่ให้ข้าวมานะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ทานข้าวที่หอมนุ่นละมุนอันนี้นะคะ เชิญทุกท่านมาร่วมกันเลยนะคะ เราทีมงานบ้านจิตธรรมดี มูลที่จิตธรรมดี รอต้อนรับทุกท่านอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่โรงทานมหาวิหารพระโพธิสัตว์บ้านจิตธรรมีนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่เราได้เปิดโรงทานนะคะ เพื่อต้อนรับ เอ่อชาวบ้านนะคะ ในหมู่เจ็ดค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะเราได้รับการสนับสนุนในการทำกับข้าวนะคะ จากคุณวอค่ะ เจ้าของโรงแรมกายาสุขะนะคะห้วยขวางค่ะ ซึ่งได้ทำการคัดสรรวัตถุดิบแล้วก็ปรุงแต่งออกมาได้อย่างน่ารับประทานนะคะสำหรับกับข้าววันนี้นะคะ ก็จะเป็นแกงฟักนะคะ แกงฟัก ไก่นะคะ ดูสิคะน่ารับประทานมากเลยค่ะ ค่ะ และอีกหม้อนึงนะคะ เป็นไข่พะโล้ไข่ลูกใหญ่ๆ มาพร้อมกับไก่แล้วก็เต้าหู้เลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทีมงานขออนุโมทนาบุญกับทีมงานนะคะ แล้วก็สายบุญกลุ่มจิตธรรมดีทุกท่านนะคะ ที่ได้ได้ร่วมกันสนับสนุนบริจาคเงิน แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญในการเปิดโรงทานในครั้งนี้ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแชมป์วันนี้เปิดโรงทานมหาวิหารพระโพธิสัตว์เป็นครั้งแรก
ครับผม
ทำไมวันนี้คุณแชมป์ถึงได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยคะ
ก็ผมนะครับแล้วก็พี่วอนะครับ ก็อยากร่วมที่จะแบ่งปันนะครับ สิ่งที่เรามีนะครับ ให้กับผู้อื่นนะครับ ได้รับความสุขแล้วก็ได้อิ่มท้องด้วยครับ
แล้ว คุณแชมป์รู้สึกอย่างไรในการมาร่วมเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้คะ
อืมก็รู้สึกแบบ อิ่มใจนะครับ แล้วก็ตื้นตันใจมากเลยนะครับ ก็คือปกติก็ที่ร้านก็เปิดร้านอาหารอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ก็ได้ให้แม่ครัวได้ให้ทีมงานอะไรเงี้ยช่วยกันนะครับ ก็รู้สึกตื้นตันใจแล้วก็ทุกคนก็มีความสุขมากครับ ในการทำอาหารในครั้งนี้ครับผม
ร้านอาหารของคุณแชมป์อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่รัชดาครับประชาราษฎร์บำเพ็ญซอยเจ็ดนะครับผมเป็นร้านอาหารนะครับ แล้วก็มีร้านนวดด้วยครับ
อ๋อฝากชื่อไว้สักนิดได้ไหมคะเผื่อสายบุญแวะเวียนไปเยี่ยมคุณแชมป์กับคุณบอ
อ่า ได้เลยครับ กายาสุขะนะครับ Hostel and Cafe ครับผม
ค่ะแล้วท้ายนี้อยากให้ฝากอะไรกับสายบุญนิดนึงค่ะ
ครับผมก็เอ่อโรงทานนะครับก็ได้มอบสิ่งดีๆนะครับ ให้กับชุมชนแล้วก็ผู้อื่นนะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากร่วมสมทบทุนหรือว่าร่วมบุญในครั้งนี้นะครับ ก็ติดต่อได้ที่บ้านจิตธรรมดีเลยนะครับผม
ขอบคุณคุณแชมป์มากนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
อนุโมทนาบุญค่ะ
ขนมจีนอร่อยนะเนาะน้องๆเป็นไงบ้างอร่อยไหมคะข้าวอร่อยไหมคะอร่อยได้อะไรกลับบ้านบ้างไหม อะ
แถวนี้แหละ
อยู่ อ๋อที่ที่บ้านทำอะไรนะคะที่เมื่อกี้บอกมีเมื่อกี้ทำอะไรนะ
ทำนาทำสวน
ทำสวนทำอ้อยอะไรอย่างเงี้ยคะอ๋อ
จ้ะ อ้อยกล้วยพริก ดี
รู้สึกรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจอ่ะ
ดีใจนะคะยังไงมา
อ่าที่เขามากัน
ค่ะ แล้ววันนี้อาหารเป็นไงบ้างคะ
อร่อยจ้ะ
ยังไงครั้งหน้ามาอีกนะคะ
จ้า
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ้อยมาช่วย
เอาจะเอาน้ำอ้อยมาชื่อนิดนึงได้ไหมคะ
พี่จิ๋ม
พี่จิ๋ม
คุณพี่จิ๋มนะคะ พี่จิ๋มจากหมู่หนึ่งจะเอาน้ำอ้อยมาในครั้ง อร่อยไหม